สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Teacher นินนะคะ
บอ
อันนี้ก็ มาที่บ่อโทหนึ่ง อีกแล้ว
ไม่ใช่บอโทหนึ่ง
โอ้
บอสออส
มาที่บ่อบ้านนาราใหญ่ค่ะ นี่ก็ นั่งน้องมะนาว
แอร์ไม่เย็น
เป็นอยู่เด้
เย็นที่ไหนร้อนจัง
อันนี้ก็โอ้รออยู่ฝั่งนี้รออีก2 คันเราคันที่3รถเยอะไม่โคตักไม่ทันแล้ว จันออสตักแบบว่า ต้องรีบตักเลย
ครู เต้นเพลงแกล้งจานออสหน่อย
อะไรนะ
ขึ้นไปเต้นเพลงแกล้งจานออสหน่อย
เต้นตรงไหน
เป็นจงอางนะเต้นแกล้งจานออส
หุ้ย <laughs> วันนี้ได้กี่เที่ยวแล้ว
ได้ห้าเที่ยว
ฮะ
ห้าเที่ยว
จริง
มัวแต่พากันทำทาง
อ๋อเอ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 อ
เมื่อวานฝนตก
วันนี้เพิ่งได้5 เที่ยว
ความ
เท่าไหร
ได้ 15-16 เที่ยวแล้วมั้งไม่รู้แต่มันวิ่ง
ไอ้ 15อะไรเร็วแท้มันยังไม่กี่โมงเอง
มันวิ่งสาย
อืม
มัวแต่ทำทางในคนละ4-5 เที่ยวนี่
อืม
ไม่งั้นมันวิ่งไม่ได้
อันนี้เราจะ รอจันออนนะคะ
ไม่แตงตักมั้ง
เราจะไปที่เท
ไม่ใช่ยีแตงตักวะ
เหรอ โอ้เดี๋ยวนี้ พี่แตงตักแล้วเหรอ
ตักแล้ว
โอ้ต่อไปก็ พี่ตินมี2 คันก็ได้แล้ว ให้เจ๊แตงตักคันหนึ่ง จันออสตักคันหนึ่ง
เมื่อวานรถผมเสียเนี่ยวะ
104ก็ตักคันหนึ่งค่ะอีกคันหนึ่งเล่นขี้ตม
เขาดูยังไง104
ฝั่งนู้น ก็สติกเกอร์ไง <laughs>
ผมเห็นแมคโคร2 คันเองผมไม่เห็น104เลย
โอ้ย มุกหรือเปลือกหอย อันนี้ร็อกกี้
มาบอลนี้เสียทุกคันเลย
เจ้าที่แรง
ไม่มีคันไหนว่าไม่เสียเอ้าเสียทุกคันนะครับ
คันนี้ก็เสียเหรอ
ไหน
นี่
เสียคันนี้ยกคลาสหรือเปล่า
หนุ่มเมืองช้าง
ของพี่อ้ำก็หมดไป12,000
เมื่อวานซ่อมหมดไปเท่าไหร่
หมดไป300
ซ่อมที่ไหน
ซ่อมอยู่นี่แหละ
อ๋อ
ซื้ออะไรมาใส่ ซื้อสายมา350 บาท
อุ้ย เราเจอพิรุธ
อะไร
กล่องทิชชู่มีแต่ฝุ่นเลย เช็ดบ้างไหมเนี่ย
เช็ดเช็ดเช็ด
เอ๊ะรถยนต์อยู่ในนี้ทำไม กล่องทิชชู่มีฝุ่น เปิดประตูขับรถเหรอ
ไม่ฝุ่นจริงวะ ฝุ่นต้องนานแล้ว
ฝุ่นจนมันแห้งแล้วเนี่ย
สังเกตแท้
อ๋ออันนี้มันไม่กลิ้งนะ ติดกาวสองหน้าแล้ว โอ้หิวข้าว
ใครโทรมาถามไฟกู
อ๋อ FC เขาจะไปติด เขาจะสั่งไปติดรถเขา
ไปข้างหน้านะ
ไปอ่ะ
อ๋อ อยู่ร้านจูเนียร์
บอกแล้วให้เขาทักไปหาร้านจูเนียร์
4,500
เอ๊ะถ้าทำแบบนี้ด้วยไม่น่าจะใช่พี่แตงนะ ทำ
ยี่แตงขับ
ด้วยไม่ใช่
ไม่โคนี่มันขับสองคันสองคนยี่แตงขับ
ไม่ใช่แกไม่ได้ขับแกเป็นคนควบคุมคนขับ
อ๋อ โอ้อาจารย์ออสขับด้วยถอดเสื้อด้วยอ้าวทำไมถอดเสื้อ
ดึง หู ดึงหูขวาก็ control ขวาดึงหูซ้าย control ซ้าย
เอาแล้วถ้าดึงตรงกลางล่ะ
ดึงตรงกลางก็จักรจี
<laughs>
จะเอาขอถอดเสื้อขับตลอดแหละ ถอดเสื้อขับทุกวันน่ะ
แอร์มันก็เย็นอยู่ดิกินจนหนาวเลย
เออแต่แกร้อนไงแสดงว่าขี้ร้อน โอ้ อันนี้จะเสร็จยัง
จะเสร็จแล้วเนี่ย
อีกกี่วัน
บอกแค่นี้แหละขุดแค่เนี้ย ไม่ได้ขุดไปถึงนู่นดิ
อ๋อ
แค่นี้เอง
เสร็จแล้วไปเก็บงาน13ไร่เหรอ
ใช่
แล้วขุดตรงไหน
ขุดบ่อสายสองไง
สายสอง
ต้องลงน้ำแข็งอะนะ
อ๋อ เอาแล้วรถคันสีม่วงใครขับอ่ะ
ไม่รู้ครับ
ไม่ใช่คันสีม่วงเมื่อกี้อ่ะ inspector นะ มาจากบ้านกวดน่ะ
อ๋อ ร็อกกี้นะ
อืม
ไม่รู้ชื่อตำหนึ่งไม่จาอะไร
ทำไมเขาได้มาขับอยู่นี่ ตักเร็วๆหน่อยจานออส
จะ4 โมงแล้วนี่ ไปถึง20เที่ยวไหมวันนี้นะ ถ้าได้20เที่ยวคืออยู่
ไม่ถึง20ก็ไม่เห็นเป็นไรเลย
เป็น
19ก็ได้
มันไม่เป็นไรหรอกแต่มันได้น้อย
19ก็ได้
เรามันเหลือน้อยเนาะ
ทำไงได้เนาะ
โอ้ ไหวทิพย์
อือหือ
เออ เออ
โอ้
เออ
กระจก จะหลุดออกมาแล้ว
มันไม่หลุด
ก็ดูอ่ะ
มันไม่หลุดมันจะหลุดอะไร
มันเป็นรูข้างๆอ่ะ
ก็เป็นแบบนี้แหละ
มันไม่เต็มเลย
ก็มันไม่เต็มแหละ
โอ้ สายควันโว้ ถึงคิวเราแล้ว
โอ้คือใช้มิชลินก่อนมาจากน็อต แต่คือเอาแล้วเซโก้เป็นอะไรอีก
คันนี้กันชนเป็นอะไร
ไหน
นี่สีม่วง
ไม่รู้เลย
ตอนแรกไม่ใช่เป็นแบบนี้อันนี้เขาดัดลงไปแล้วตอนแรกมัน แบะออกมา
ผมไม่รู้ ทำผมจะไม่รู้ไหมผม
เอาเผื่อรู้
ขับคนละคันเนาะ
คันนี้ต้องปิดหน้าขับเพราะว่าฟิล์มมันใส มันฮ้อน อ้าวใครวะน่ะ
สลาย
เฮ้ยทำไมเขาเดินมาทางนี้ เฮ้ย ติดเหรอ
วู้จะว่างกับบ่ว่างไหม
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยล็อกไงล็อกล็อก
เอาแจรถหน่อย
เดี๋ยวประตูรถก็พังหรอก
โอเค เอาแจรถหน่อยก็ว่ากัน
โอ้
กระจกเปิดไม่ได้นะ
รู้ได้ไงว่าอยู่นี่ อืม
รู้ได้ไงว่าอยู่นี่รู้ ไม่จะไปไหนรู้นี่ กินข้าวแล้วยังพี่ผม
ยังไม่ได้กินข้าวกินแต่มียำ
โอ้ ครูไม่ซื้อของมาฝากเลยมาวันนี้
ลืม อ๋อเขาจอดรถ เฮ้ยรถไถ
วิ่งสบายเลยรถไถเขาปาดทางให้ตลอดถ้าทางไม่ดี
ไอ้หนุ่มรถไถ เอ๊ะส่งยิ้มให้ด้วย
ไม่ใช่ลูกเทเก ลูกเทเกออสว่า
โอ้พี่อ้ำ
หมดไป12,000
หมดไป12,000
ดอกจอกแตก
ทำไมถึงแตก
จะขับเรงเนาะ
โอ้จัดเอาตักเต็มยังเนาะยัง เฮ้ยเสร็จแล้วเหรอ โอ้ โอ้ พวงมาลัยหลุดแล้ว
ผมอะไรหลุดที่ไหน
กันชนคันนี้เบี้ยวเลย
ใครมาดันให้แกล่ะ
ไม่รู้แกลงมาดัดเองมั้งตอนขากลับมา ขามาบอก
ไถดินหรือเปล่า เสียโก้สะเทือนทุ่ง
อ๋อ อ้าว
อ๋อของยานโอทำไมตูดเป็นแบบนั้นอ่ะ
<laughs> อันนี้จะไปที่โบนะคะ
ไปที่เท
เออ
ไปที่บ่อนะครับ
<laughs> พูดผิดโอ้เมฆฝนมาแล้วนี่
ไม่ตกหรอก มันตกประมาณแล้วอย่าตกทุกวันเลย
อันนี้ มีดินอยู่ข้างหลังเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยว เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ